ครับสวัสดีเช้านี้นะครับสำหรับยูทูบเบอร์ทุกท่านครับ วันนี้เราอยู่กันที่ตลาดเสนางคนิคมนะครับ ตอนนี้ก็หกโมงกว่าๆนะครับ ผู้คนก็เริ่มทยอยนะครับทยอยที่ จะมาซื้อของที่ตลาดสดนะครับ เป็นประจำทุกวันนะครับที่นี่นะครับ ไม่มีวันหยุดนะครับตลาดสด ไม่ว่าจะเป็นสภากาแฟก็คือครื้นนะครับนี่ตรงนี้นะครับ ตัวนี้คือตลาดในอำเภอเลยนะครับ เป็นตลาดอำเภอเสนางคนิคมนะครับ ก็เพื่อนๆพี่ๆที่อยู่ บ้านใกล้เรือนเคียงนะครับ ก็สามารถมา ซื้อของได้นะครับ จับจ่ายใช้สอยได้นะครับ ตรงนี้เป็นอาหารสดอาหารสำเร็จรูปมีทุกอย่างนะครับ ก็หลังจากที่ช่องเมืองอำนาจเรคคอร์ดของเรานะครับ ผิดกฎไปสองครั้งนะครับ ก็ไม่ได้ไลฟ์สดไม่ได้ลงคลิปเลยนะครับ ลงไม่ได้นะครับ เพิ่งกลับมานะครับ ฝากเพื่อนๆที่เคยสนับสนุนนะครับ ช่วยเข้ามาดูกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับสำหรับยูทูบเบอร์ทุกท่าน นะครับ การสร้างรายได้ในยูทูบเบอร์นี่ก็ ลำบากเหมือนกันนะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่ช่วยสนับสนุน มันก็ไปไม่ได้นะครับ ดังนั้นนะครับ ถ้าใคร ได้รับชมคลิปนี้แล้วนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันและกันด้วยนะครับ ก็เช้านี้นะครับ ผมก็มาขายข้าวมันไก่เหมือนเดิมนะครับ ขายข้าวมันไก่เหมือนเดิมนะครับ เวลาเดิมนะครับ มาช้าหน่อยนะครับ เพราะว่าทำคนเดียวมันก็ไม่ทันนะครับ ข้าวมันไก่เป็นสิ่งที่ทำยากเหมือนกันนะครับ เพราะว่า มันต้องทำทั้งน้ำจิ้มนะน้ำจิ้มก็ต้องปั่นนะครับ แล้วข้าวก็ต้องผัดนะครับ ไก่ก็ต้องต้มนะครับ แล้วก็ต้องสับอีกนะครับ หลากหลายอย่างนะครับ ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับสำหรับเมืองอำนาจเรคคอร์ดนะครับ ค่ายเพลงหรือว่าความบันเทิงเล็กๆน้อยๆนะครับ ช่องเล็กๆนะครับ ผู้ติดตาม เก้าพัน กว่า sub เองนะครับ ฝากเพื่อนๆนะครับ ช่วย ดูแลนะครับ อย่าทิ้งกันนะครับ อย่าทิ้งกันไปไหนนะครับ ส่วนช่องใดนะครับที่ยังขาด ผู้ติดตามนะครับ อยากได้ผู้ติดตามเพิ่มนะครับ ก็คอมเมนต์มานะครับ จะแวะไปเยี่ยมนะครับ ผมมีเวลาเยี่ยมเพื่อนๆแน่นอนนะครับ แต่ว่าบางคนเข้ามา แล้วไม่คอมเมนต์นะครับ ผมก็หาไม่เจอนะครับ ดังนั้นนะครับ อย่าลืมนะครับ ถ้าเข้ามาแล้วนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะกลับไปเยี่ยมบ้านของท่านนะครับ สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนนะครับ ขอให้มีความสุขกับวันของคุณครับ วันนี้วันศุกร์สวัสดีครับ